ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะมาให้สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนค่ะเออเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
จริงไหมเขาบอกว่าแก๊งนี้จะมาฆ่าโซ่เนี่ย
ไม่จริงหรอกครับฆ่าเขาไม่ลงหรอกครับ
เอ่อไปโชว์หรือเต้นอะไรที่ไหนไหม
อ๋อไม่มีครับมีแต่เต้นตามบ้านครับ ทำเพื่อพี่เลยครับไม่ได้ทำเพื่อพี่
มีอะไรคือตอนนี้โซ่เต็มตัวอยู่มีอะไรเมาไหม มันไม่ได้ยินหรอก ทุกคนมีนะคะแต่ทุกคนบอกเฮ้ยเอาสิเอาดิ
ตอนนอนบ้านพี่โซ่ผมนอนกับพี่เต้ยนอนกับพี่โซ่นะครับ ผมจะเป็นนอนคนนอนกลางแล้วพี่โซ่ชอบตดครับ ชอบตดแล้วบอกว่าเฮ้ยผมอย่าผมอย่าเหม็นครับผมอย่าอย่าอย่าอุดจมูกให้พี่เต้ยได้กลิ่นแทน เอาไป เรื่องจริงครับ
งานที่ไปนอนต้องตดด้วย
ใช่ครับตดเหม็นด้วยครับ
นี่คือความจากใจ
รักกัน
ไม่จริงครับไม่จริง
โอ้โห เดี๋ยวมายืนยืนในไฟเนี่ยโอ้โหหล่อไปไหนเนี่ยลูกอ่ะ
ครับ
โอ้
นี่พวกคุณเต้นไม่ไว้หน้าผมเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะจะไว้ได้ไงตัวเองเตี้ย เขาแซวเล่นขยับไปหน่อยเดี๋ยวนี่ไฟไม่หล่อนี่
เตี้ยสั้นขยันซอยครับ
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
หมายถึงทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ซอยอย่างนี้
อ๋อ เป็นเด็กไหมคะลูก คุณแม่ก็แบบว่าเป็นห่วงเหลือเกิน
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรื่องพวกนี้
จริงไหมที่คุณทำได้ทำไมเราต้องสลับ จริงไหม เออ อ่ะพี่โต้อยากจะพูดอะไรถึงเรื่องนั้นทิ้งท้าย
ก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมแจมด้วย
เออ
ก็ดีใจ งานก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
อ๋อ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วขอบคุณมาก
อ๋ออ่ะก่อนพี่ธงก่อนพี่ธงอ๋อ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งครับ
อ๋อฟินกันไปนะคะฟินไหมคะ ฟินเอออ่ะพี่โซ่คะมีอะไรให้ฟินอีกไหมคะ
มีครับต่อไปนะครับเมื่อกี้เพื่อนผมเต้น
เออ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปผมก็ต้องเต้นครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวฆ่าเพื่อนเลย
เอาเหรอ เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ยกเวทีให้กับน้องโซ่กันต่อเลยดีกว่านะคะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ครับ ครับนึงครับนึงครับครับนึง นี่ครับเพลงต่อไปครับอยากดูผมเต้นไหมครับ อยากดูต้องลุกทุกคนครับไม่ลุกผมไม่ผมไม่เต้นแล้ว ไม่ลุกมินิคอนไม่เริ่มต่อนะครับ ไม่เป็นไรครับ พี่เขารอได้ครับ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่เป็นไรครับ ไม่ลุกไม่เป็นไรไม่มินิคอนไม่มีต่อครับ นี่ครับถ้าระหว่างกลางเพลงเลยครับ ระหว่างกลางเพลงใครนั่งหยุดเลยครับจบ จบแค่นั้น กลับบ้านนอน พร้อมยัง สัญญาก่อนนะ ห้ามนั่งนะ โอเคครับงั้นเริ่มเลยครับ